จะมีเพลงใหม่ที่ไม่ไม่รู้ไม่รู้จักเพลงนั้นหรอกเพลงนั้นชื่อว่าอะไร นี่ไงสามารถเปิด
เอาเอาผ้าห่มหยิบผ้าห่มมาใส่สิลูก หยิบมาผ้าห่มมาใส่ตรงกลางไหมคะ อ่า เอาลองดูสิ เอากิมจู กิมจูพับทางนี้ไปลูก เออ เอาพับเข้าไป เออ อ่าทีนี้เอาไปยัดใส่เลยไปลูกไป
ชอบทำให้มัน
มันมันมันผูกไม่ได้หรอก เพราะว่ามันขาดหมดแล้วน้องกิมจูห่อไปยัดใส่ แล้วก็เอา เอาอันนั้นมาไป เอากระเป๋ามาไป
นี่เด็ก
เพราะว่าเชือกมันขาดหมดแล้วนะคะ
มีรูมี
จะซื้อใหม่ก็อยู่อนุบาลสามแล้วจะขึ้นปหนึ่งแล้ว
คุณครู
อ้าวเอาเข้าไปเลยครับอ่า
คุณครู
หันไปข้างในลูกหันอันนั้นไปข้างในนะคะ
คุณครู มีเด็กจะได้ใส่รถดูก่อน
อ่า หันไปข้างในได้ไหมคะ เอออ้าวได้แล้วค่ะ